เล่นกับไฟฟ้าไม่ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะใกล้ๆระเบิด แต่สำหรับแครี่ ทอรี่และแกรนการจุดแผ่นยาไนโตรกลีเซอรีนด้วยเครื่องกระตุ้นหัวใจนั้น เสียก็แค่เวลาเท่านั้น
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีระเบิด
น่าช็อกนะ
พวกเขาต้องการระเบิดและเดี๋ยวนี้ด้วย
ลืมแผ่นไนโตรกลีเซอรีนได้เลย เล่นของเพียวๆเลยดีกว่าเอาที่เรารู้ว่าจะระเบิด เราจะละเลงไว้ที่ตัวแล้วก็ลองเครื่องกระตุ้นอีกที
ฉันแน่ใจว่าคงไม่มีใครขายไนโตรกลีเซอรีนดิบให้เราแน่ฉันว่าเราอยู่ในรายชื่อต้องห้ามครบแล้วเราต้องตามอดีต เอฟ บี ไอ แฟรงค์ดอยมา
คุณคงจำแฟรงค์ได้จากกรณีของเราเรื่องกางเกงระเบิด
สาม สองหนึ่ง
อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ฟุต และสุดยอดระเบิดของทั้งหมด เมื่อแฟรงค์ทำลายรถบรรทุกทั้งคัน วันนี้แฟรงค์กลับมาช่วยเปลี่ยนสคริปต์ให้เรา จากสิ่งเป็นไปไม่ได้ เป็นภารกิจลุล่วง
หุงอาหารได้เลย
ใช่
การจะหาไนโตรกลีเซอรีนนั้นถูกจำกัดและการขนส่งก็อันตรายมาก
ของดีของดี
แฟรงค์จึงพาเพื่อนเขาเจมส์คริบอน มาช่วยผสมส่วนละเอียดอ่อนจากระเบิดอื่นที่มีอัตราไนโตรกลีเซอรีนสูง
ผมคิดว่าโอกาสเราดีเราน่าจะทำให้มันตูมได้
การกระทบเป็นทางที่ดีที่สุดที่จะจุดระเบิดไนโตรกลีเซอรีนเพื่อทดสอบว่าของของแฟรงค์ใช้ได้ผล เป็นหน้าที่ของค้อนของแกรน
ที่เรามีอยู่นี่ก็คือการทดสอบการกระแทกไนโตรกลีเซอรีนอันแรกของวันนี้เพื่อดูว่าไนโตรกลีเซอรีนใช้ได้เรามีหุ่นของแกรนและมันถูกเชื่อมกับสายซึ่งเขาจุดจากที่ห่างไปนี่คือทั่งพื้นหน้าหนาไนโตรกลีเซอรีนกล้องความเร็วสูงเพื่อจะดูปฏิกิริยาและเราสามารถตามสายไปได้ถึงแกรนกับที่จุด
พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง
ไม่มีระเบิดนะ
เฮ้ยแต่มีฝุ่นฟุ้งนะ
ฟังเหมือนแก๊ปมากกว่า
แล้วมันระเบิดหรือไม่
โอเคโดนเป้า
ใช่มีกลิ่นควันน่ะ
แฟรงค์ยังไม่ออกความเห็นจนเห็นภาพจากกล้อง
ค้อนตกลงและ
นั่นไงเป็นควันเห็นไหม
ใช่
ยอดไปเลยเก่งมากแฟรงค์
นั่นแหละที่เรามองหาไอ้ฟุบนั่นน่ะ
อืมของดีของดีจริงๆเลย
แปลว่าไนโตรกลีเซอรีนระเบิดได้ แต่มันสามารถจุดด้วยประกายไฟฟ้าจากเครื่องกระตุ้นไหม ตัวหุ่นเจลถูกเข็นเข้าที่ และอีกครั้ง แผ่นจะวางใกล้พอจะเกิดประกาย
น่าจะหยดตรงนี้นิดๆตรงที่แผ่นสองอันแตะกัน
พวกเขาทาไนโตรกลีเซอรีนนิดหน่อยบนตัว แต่พอจะให้ตูมไหม
เรามีประกายและการกระทบที่ดีน่าจะได้ผลตามทฤษฎี
เราพร้อมละ พวกคุณล่ะ
พร้อม
ใช่
โอเคนี่ที่สามร้อยหกสิบจูลเร่งสุด สาม สอง หนึ่ง
ฉันเห็นประกายนะ
ใช่ผมก็เห็นประกาย
ใช่ฉันก็เห็นประกาย
แต่มันไม่มีควัน
ไม่ระเบิด
ไม่
ทีนี้ถ้าไนโตรกลีเซอรีนเข้มข้นระเบิดเพราะเครื่องกระตุ้นไม่ได้แผ่นยาย่อมไม่ระเบิดที่หน้าอกคุณแน่เลยอ่ะต้องดูให้ดี
อือฮึ
ไม่เกิดขึ้นแน่
ก็แค่เรื่องเพ้อฝัน ถ้าเครื่องกระตุ้นทำให้ไนโตรกลีเซอรีนเข้มข้นระเบิดไม่ได้ ก็ยังไม่ระเบิดแผ่นยา เรื่องนี้เป็นอันตกไป
เอาละคุณคิดไง
ไม่รู้สินะคือยังมีกองไนโตรกลีเซอรีนอยู่ตรงที่แผ่นแตะอยู่เลยเห็นไหม
ใช่ยังเปียกอยู่เลย
และไม่มีแม้แต่รอยไหม้ฉันไม่เห็นร่องรอยระเบิดอะไรเลยอ่ะฉันว่าเราจำลองสถานการณ์ครบหมดแล้ว นี่ไง
เหลืออะไรอีกเนี่ย
แฟรงค์
เราต้องการระเบิด
นี่แหละเวลาที่แฟรงค์รออยู่ เมื่อชำแหละตำนานไปแล้วก็ได้เวลารอผลลัพธ์ เครื่องกระตุ้นจะทำให้ตูมตามได้ไง โชคดีที่แฟรงค์เตรียมมา
เราจะเปลี่ยนไปเป็นระเบิดของจริงที่เรารู้ว่ามันได้ผล เราจะใช้ไม่มากไม่ต้องใช้มากแต่เพื่อเยลลี่ของเราคงไปแน่
กับเครื่องกระตุ้นของแกรนที่ล้าสมัยไปแล้ว
เราจะเอามันกลับไปทำบาร์บีคิวที่ร้านนะ
ที่เหลือคือให้แฟรงค์และเพื่อนจอมระเบิดเตรียมคนไข้เรากับการเดินทางแห่งชีวิต
คุณเคยเล่นเป็นหมอไหม
เคยครับแต่ไม่ใช่กับเจลหรอกไม่ใช่อย่างนี้
เอาล่ะเราจะทำศัลยกรรมทรวงอกกันหน่อยนะ เราจะใส่ไนโตรกลีเซอรีนในนี้เพราะเราอยากจะกำจัดของที่เหลือที่เรามีนี่แล้วเราจะใส่ตัวช่วยเข้าไป เพิ่มตัวช่วยเข้าไปอีก
อ๋อผมเข้าใจที่คุณว่าแล้วล่ะ
เพื่อช่วยคุณสมหวังยังไงล่ะ
ผมรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไร
หลายวันที่พวกเขาทุ่มไฟฟ้าใส่หุ่น ทีนี้กับไนโตรกลีเซอรีนเหลวบวกตัวช่วยพวกเขาอาจเปลี่ยนหุ่นเป็นตอร์ปิโดได้
โอเคขอให้ทุกคนออกห่างๆเพื่อความปลอดภัยได้แล้วตอนนี้สาม สอง หนึ่ง
ดูโต๊ะสิหักเลย
สุดยอดไปเลยอ่ะนี่สิ่งที่ฉันหวังจะได้จากแผ่นพวกนั้นล่ะ
อ่า เยี่ยมมาก
หุ่นถูกทำลายปลิวว่อน
โอ้โห ดูภาพช้าแล้วมันสวยงามมาก
ดูพุงนั่นสิ
นั่นแหละระเบิด
แบบนี้ที่คุณหวังจะเห็น
นั่นแหละ
เมื่อมีอะไรระเบิด
อือฮึ
ใช่แล้ว
แฟรงค์คุณไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะขอบคุณ
เราค้างโต๊ะคุณตัวหนึ่งด้วยนะ
ในที่สุดเราก็ได้ระเบิด
ใช่แต่ไม่เกี่ยวกับไนโตรกลีเซอรีนเลยอะ
ใช่มีแต่เกี่ยวกับหน่วยกู้ระเบิดเท่านั้น
แต่อย่างน้อยเราก็บอกได้ถ้าเครื่องกระตุ้นหัวใจไม่จุดประกายและทำให้ระเบิดด้วยไนโตรกลีเซอรีนเข้มข้นมากเกินที่คุณจะพบในแผ่นยาเรื่องนี้ก็เป็นอันตกไปแน่นอน
ตกไป
อือ